รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พระราชลัญจกร คือตราที่พระมหากษัตริย์ทรงใช้ประทับกำกับพระปรมาภิไธยและประทับกำกับเอกสารที่สำคัญที่ออกในพระปรมาภิไธย เป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงพระราชอำนาจ พระราชลัญจกรประจำแผ่นดินหรือประจำราชการ ถือเป็นเครื่องมงคลอีกด้วย ดังที่ปรากฏอยู่ในหมวดพระราชสิริ ซึ่งประกอบด้วยพระสุพรรณบัตร ดวงพระราชสมภพ และพระราชลัญจกรประจำแผ่นดิน ซึ่งจะต้องเชิญขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พร้อมกับเครื่องมงคลอื่นๆ วิวัฒนาการการใช้ตราสัญลักษณ์ที่มีลวดลายมงคลต่างๆ เป็นเครื่องหมายแทนพระองค์หรือแทนสถาบันของชนชาติไทย มีหลักฐานทางโบราณคดีปรากฏอยู่บนเงินตรามาตั้งแต่สมัยอาณาจักรฟูนัน พุทธศตวรรษที่ หกถึงสิบเอ็ด อาณาจักรทวารวดี พุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบแปด และอาณาจักรลพบุรี พุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด เช่น รูปพระอาทิตย์ พระจันทร์ ดอกบัว ปลา กระต่าย พระอังกุศ คือขอช้าง สัง ปุรณคตะ คือหม้อน้ำ วัชระ คือสายฟ้า หมายถึงพระอินทร์ เป็นต้น ตราที่ปรากฏเหล่านี้สะท้อนคติความเชื่อด้านศาสนา ประเพณี แต่การใช้ตราในยุคแรกนั้นยังไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าเป็นการใช้เพื่อเป็นพระราชลัญจกรหรือไม่ จนเมื่อสมัยอยุธยาได้เกิดมีตราพระราชลัญจกรขึ้น แต่ไม่สามารถระบุจุดกำเนิดหรือหลักฐานของดวงตราแต่ละดวงได้ สันนิษฐานได้ว่าประโยชน์ทางหนึ่งเกิดขึ้นจากการที่มีการติดต่อทางการค้าและสัมพันธไมตรีกับประเทศจีน ซึ่งมีแบบอย่างธรรมเนียมการใช้ตราประทับในเอกสารต่างๆ ไทยจึงต้องคิดประดิษฐ์ตราขึ้นมาใช้บ้าง ตราที่ใช้จะมีลวดลายสะท้อนแนวคิดความเชื่อและเรื่องราวต่างๆ ลวดลายของตราของไทยในสมัยอยุธยามีหลายขนาด ตั้งแต่เล็กเพียงหนึ่งเซนติเมตร ไปจนถึงขนาด สิบเอ็ด เซนติเมตร และมีลวดลายที่สลักสลาอยู่บนดวงตรานั้น นอกจากลวดลายตามความเชื่อดังกล่าวแล้ว ยังมีตัวอักษรทั้งอักษรไทย จีน และขอม หลักฐานที่ระบุว่ามีการใช้ตรา ซึ่งน่าจะเป็นแบบอย่างของตราประจำแผ่นดินและตราประจำพระองค์พระมหากษัตริย์นั้น มีปรากฏอยู่บนเงินตราคือเงินพดด้วง ที่ใช้ในสมัยอยุธยา โดยบนเงินพดด้วงนั้นจะปรากฏตราอยู่สองดวง ดวงหนึ่งเป็นรูปจักร และอีกดวงหนึ่งเป็นรูปต่างๆกันไป เช่น กินรี ช้าง กระต่าย ดอกบัว ราชวัตร หงส์ ครุฑ ตรี สัง พุ่มดอกไม้ พุ่มข้าวบิณฑ์ ซึ่งในเรื่องนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสันนิษฐานว่าตรารูปจักรซึ่งเป็นตราหลักนั้นหมายถึงแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นที่สถิตของพระรามาธิบดีหรือพระนารายณ์ ส่วนตราอีกดวงหนึ่งนั้นอาจเป็นตราประจำรัชกาล ซึ่งมิได้เปลี่ยนใหม่ทุกรัชกาล จะเปลี่ยนต่อเมื่อโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยน หลักฐานยืนยันว่าไทยเรามีการใช้ตราพระราชลัญจกรปรากฏในเอกสารเกี่ยวกับกฎหมาย และของชาวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทย เช่น ในกฎหมายลักษณะพระธรรมนูญ สมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ในเอกสารของเจ้าที่บริษัทอินเดียตะวันออก ได้บันทึกถึงขั้นตอนที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชจะส่งคณะราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศสไว้ว่า เมื่อได้เตรียมการเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรอีก นอกจากให้โหรหาฤกษ์ที่จะประทับพระราชลัญจกร และเชิญพระราชสารเข้าผนึก และเชิญลงเรือ และ แปด ปีต่อมา เมอร์ซิเออร์เดอลาลูแบร์ได้มีบันทึกว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงพระราชลัญจกรและทรงเก็บรักษาไว้ด้วยพระองค์เอง ซึ่งในหนังสือจดหมายเหตุลาลูแบร์มีการพิมพ์ภาพจำลองพระราชลัญจกรรูปเทวดาสี่กร ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นพระราชลัญจกรพระนารายณ์ทรงครุฑประจำพระองค์ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช หลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่ระบุถึงการใช้ตราพระราชลัญจกรในสมัยอยุธยาคือบันทึกของบาทหลวงชาวฝรั่งเศสชื่อกีตาชาร์ตที่ระบุว่าพระมหากษัตริย์สยามทรงลงพระนามและทรงประทับตราพระราชลัญจกรลงบนหนังสือรับรองสิทธิ์ในการสร้างโบสถ์และสิ่งปลูกสร้างในราชธานีไทยแก่คณะนักบวชนิกายเยซูอิต เรื่องตราพระราชลัญจกรสมัยอยุธยามีปรากฏหลักฐานในจดหมายเหตุของจีนว่าเมื่อปีมะเส็ง พุทธศักราช เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด หรือพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ซูมั่นบังอ๋อง หมายถึงผู้ครองเมืองสุพรรณ ให้เจียวลกควานอิน หมายถึงเจ้านครอินทร์ ลีจือ หมายถึงองค์รัชทายาท ไปเฝ้าพระเจ้าไถ่โจ้วฮ่องเต้ พระราชทานตราพระราชลัญจกร เงินกระไหลทองคำ มีอักษรจีนจารึกว่า เสียมหล่อกกอ๋องจืออิน แปลว่าตาของอ๋องเสียมหล่อกก ให้เจียวลกควานอิน อัญเชิญมาถวายกษัตริย์ไทย ให้ทรงใช้เป็นตราพระราชลัญจกรประจำพระองค์ เมื่อเจ้านครอินทร์เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระนครินทราธิราช หรือสมเด็จพระอินทราชาที่หนึ่ง และส่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับจีน พระเจ้ากรุงจีนโปรดให้ราชทูตเชิญตราพระราชลัญจกรโลโต คืออูฐมาถวายก๊กอ๋องเจียวลกควานอินลอล่อทิล่า หรือหมายถึงสมเด็จพระนครินทราธิราช ซึ่งตราพระราชลัญจกรโลโตดังกล่าวได้ใช้เป็นตราพระราชลัญจกรองค์หนึ่งในสมัยอยุธยา และถูกจีนมารับคืนไปเมื่อเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง และพระเจ้าสินจงฮ่องเต้ได้ถวายกลับคืนมาเมื่อสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์แล้ว